สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้เราก็พาทุกคนนะผมมาดูพัฒนาการของทายาท HK409 นะครับหรือว่าเจ้าไมเคิลนั่นเองนะครับเกิดจากแม่ขาวโบ๊ทนะครับผมวัวตัวนี้เป็นวัวเลือดร้อยนะครับ วัวเลือดร้อยครับดูครับ นี่เลยดูครับพัฒนาการของเขาครับ โบ๊ทจัดจ้านมากเลยครับตัวนี้ เม็ดสีนี่เข้มเลยครับ แม่ขาวโบ๊ทครับส่งลูกออกมา ดูเฟรมลำตัวครับ เป็นวัวที่สูงนะครับ สูงใหญ่ยาวนะครับ ตัวนี้ได้อายุได้ 3 เดือน 10 วันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 ธันวาคมนะครับผมได้ 3 เดือนแล้วตอนนี้แม่ของเขานะผมสถานะแม่ของเขาคนนี้ ก็คือผสมไปแล้วนะครับ ผสมเจ้า ลอนโค539นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม แม่เขากลับสัตว์ไวมากนะผมใช้เวลาแค่ 2 เดือนนะครับ ดูเม็ดสีแม่โบ๊ทจัดๆเลยครับ ดูลูกครับ ดูความโบ๊ทครับ จ่ายลูกได้สวยมากครับตัวนี้ เม็ดสีก็ดีนะครับ แล้วก็ติดโบ๊ทออกมาแบบ โบ๊ทเหมือนแม่เลย ดูแม่เขาครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องจตุพรฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม